สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ชาติต่างๆในกลุ่ม BRICS ซึ่งประกอบไปด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนา ที่มีการพัฒนาและการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ได้มีการออกถ้อยแถลงร่วมกันของบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่ม BRICS อันประกอบไปด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและก็แอฟริกาใต้ซึ่งมีขึ้นหลังจากที่มีการประชุมออนไลน์ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 สนับสนุนการขยายขอบเขตสมาชิกเป็นครั้งแรกในรอบทศวรรษแต่บอกว่ามันต้องมีหลักชี้นำมาตรฐานและขั้นตอนที่ชัดเจน แม้ไม่มีการพาดพิงชื่อประเทศผู้สมัครแต่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปี 2565 ทางด้านประธานาธิบดีอัลเบโต เฟอร์นันเดสแห่งเวเนซุเอลาระบุว่าต้องการที่จะเห็นประเทศของเขาเข้าร่วมกับกลุ่ม BRICS ส่วนบรรดานักวิเคราะห์มองว่าอินโดนีเซียก็อาจเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ต้องการสมัครเข้ากลุ่ม BRICS เช่นเดียวกัน บราซิลรัสเซียอินเดียและจีนเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาในปี 2009 ก่อนที่แอฟริกาจะเข้าร่วมในปี 2010 การประชุมของรัฐมนตรีต่างประเทศทั้ง 5 ชาติในนั้นรวมถึงเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดฉากใช้กำลังทหารในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ขณะที่หวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนเน้นย้ำจุดยืนของจีนที่เรียกร้องขอให้เจรจาสันติภาพและวิพากษ์วิจารณ์บรรดาประเทศตะวันตกต่อการมอบอาวุธแก่ยูเครนและกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซีย หวังอี้บอกว่าการส่งมอบอาวุธไม่อาจนำมาซึ่งสันติภาพสู่ยูเครนและแรงกดดันจากมาตรการคว่ำบาตรไม่อาจคลี่คลายภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในด้านความมั่นคงของยุโรปเองนั่นแหละ เขาบอกด้วยว่าจีนคัดค้านการใช้เศรษฐกิจ และก็ความร่วมมือทางการเงินระหว่างประเทศเป็นอาวุธบีบบังคับให้ชาติอื่นๆนั้นต้องเลือกข้าง ขณะเดียวกันเขายังเรียกร้องให้พยายามลดผลกระทบที่ลุกลามของสงครามซึ่งผลกระทบต่อการค้าระหว่างประเทศและอุปทานอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้การสนับสนุนบรรดาประเทศกำลังพัฒนาที่อ่อนแอเอาตัวรอดจากช่วงเวลาที่ยากลำบากในเวลานี้ นอกจากนี้แล้วรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีนยังเรียกร้องให้สมาชิกกลุ่ม BRICS และประเทศอื่นๆมีความเป็นอิสระและยุติธรรมในประเด็นของยูเครนมากยิ่งขึ้น ก่อนนี้สมาชิก3ชาติของกลุ่ม BRICS ได้แก่จีนอินเดียและแอฟริกาใต้งดออกเสียงจากการลงมติของสหประชาชาติในญัตติประณามรัสเซียต่อกรณีการใช้กำลังทหารในยูเครน รัฐมนตรีต่างประเทศทั้ง3ชาติออกถ้อยแถลงร่วมกันสนับสนุนให้รัสเซียเจรจากับยูเครนและพูดคุยหารือความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในยูเครนและก็ที่อื่นๆด้วย หวังอี้เรียกร้องว่าทางกลุ่มต่อต้านการสร้างระบบคู่ขนานเพื่อแบ่งแยกโลก ทั้งนี้เขาไม่ได้พาดพิงถึงประเทศใดแต่เข้าใจดีว่าน่าจะหมายถึงสหรัฐพร้อมกันนั้นเขาบอกว่ากลุ่ม BRICS ควรต่อต้านมาตรการการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวทุกรูปแบบเช่นเดียวกับการใช้เขตอำนาจรัฐนอกเหนือดินแดนของตนเอง อาร์เจนตินาเป็นหนึ่งใน9ประเทศกำลังพัฒนาและเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่ร่วมประชุมแยกกับกลุ่ม BRICS ในคืนวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาด้วย ซาบิโน วาคานาวาจาเอกอัครราชทูตอาร์เจนตินาประจำประเทศจีนบอกว่าต้องการได้รับเชิญให้เข้าร่วมนั้นมีความสำคัญยิ่งและเป็นการ ประกอบของก้าวย่างหนึ่งในการเข้าร่วมกลุ่มอย่างเป็นทางการในอนาคต ส่วนประเทศอื่นๆอีก8ชาติที่เข้าร่วมประชุมด้วยก็คือซาอุดีอาระเบีย อียิปต์ อินโดนีเซีย ไนจีเรีย เซเนกัล สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และมีประเทศไทยด้วย เจียงชี่ฉือผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาลาตินอเมริกาแห่งมหาวิทยาลัยเซี่ยงไฮ้ระบุด้วยว่าบรรดานักสังเกตการณ์หลายคน มองอยู่แล้วว่าการขยายตัวของกลุ่ม BRICS เป็นแนวโน้มที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ด้วยที่ถูกบรรดาประเทศพัฒนาแล้วที่นำโดยสหรัฐเล่นงานมากขึ้นเรื่อยๆเหล่าประเทศกำลังพัฒนาและเศรษฐกิจเกิดใหม่ควรต้องขยายความเข้มแข็งของตัวเองเพื่อเล่นบทบาทที่ใหญ่โตขึ้นในด้านธรรมาภิบาลของโลกนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าถ้ากลุ่ม BRICS นั้น ดำเนินการในการรับสมาชิกใหม่นั้นไทยเราเองก็อาจจะเป็นหนึ่งที่จะเข้าร่วมกับกลุ่ม BRICS ด้วยเช่นเดียวกันครับ